สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงหลังวันนี้ใครที่ตาม Facebook ไอ จี แบมอยู่นะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าแบมอ่ะกินเยอะแล้วก็กินจุมากๆ แต่ไม่เป็นไรช่วงนี้แบมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำทุกคนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เขาส่งมาให้ลองทานนะคะ Room Coffee เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขามี ห้า คอนเซปต์ด้วยกันนะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะหุ่นดีพุงยุบสังเกตสิแบมเป็นคนกินเยอะมากเลยนะ แต่ว่าแบมไม่ค่อยมีพุงไม่ค่อยมีหน้าท้องเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีดีท็อกช่วยในการล้างสารพิษด้วย เหมาะสำหรับคนที่กินไม่เลือกแบบแบมนะคะ แล้วก็มีบล็อกแป้งและไขมันในร่างกายเรานะคะ burn เร่งระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราในแต่ละวันได้ด้วยนะ โอ้ดีมากๆเลยอะ่ะ แล้วก็มีบิวกระชับสัดส่วนนะคะ รวมไปถึง boost ให้พลังงานในระหว่างวันได้ด้วย ถือว่าครบเครื่องจริงๆ เพราะว่าหนึ่งซองเนี่ยให้พลังงาน หกสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง กินยังไงก็ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่สนใจเจ้ากาแฟ Room Coffee ตัวนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเฟซและ ไอ จี ที่แบมจะแปะไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอคอนกรุ๊ป ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ด้วยเพราะว่าในเว็บของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวกาแฟตัวนี้อย่างเดียวนะ เขามีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครที่เอ่ออยากหุ่นดีหุ่นสวยหุ่นกระชับนะคะ ก็ไปสั่งมาลองทานกันดูได้ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งดีๆที่แบมอยากเอามาบอกต่อและแนะนำให้เพื่อนๆค่ะ